อีกหนึ่งเมนูบ้านๆ ผัดเผ็ดแห้งๆ หอมถึงเครื่อง ครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดเผ็ดนกกระทาสับนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูบ้านๆทำตามได้ง่ายๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วันนี้ผมจะใช้นกกระทาอยู่ที่สี่ตัวนะครับ ก็ผ่าท้องแล้วก็ล้างทำความสะอาด ข้างในมันจะมีเครื่องในด้วยนะครับ ผมก็แยกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องในที่ผมแยกไว้นะครับ ก็จะมีไข่ด้วย แล้วก็มีตับนะครับ แล้วก็มีกึ๋น อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ ก็ใช้อยู่ที่สามขีดถึงสี่ขีดนะครับ มะกรูดหั่นซอยนะครับ เอาไว้โรยในขั้นตอนสุดท้าย ส่วนใบมะกรูดฉีกเนี่ยจะเอาไว้รวนกับ นกนะครับ นกกระทาวันนี้ผมใช้อยู่ที่สี่ตัว ก่อนที่จะนำไปผัดนะครับ ผมก็จะนำมาสับให้ละเอียดเลยนะครับ ขั้นตอนการสับนะครับ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ เพื่อนๆผมก็จะ สับไปทีละตัวแบบนี้นะครับ จนครบสี่ตัวเลยนะครับ เราก็จะสับวนไปวนมา ระยะเวลาสับนะครับ ก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับเพื่อนๆ เราก็สับจนละเอียดใช้มือนะครับ หยิบดูได้เลยนะครับ ให้ตัวเนื้อกระดูกเนี่ยมันมีความละเอียดทั่วกันเลยนะครับ พอละเอียดดีได้ที่แล้วนะครับ ผมก็จะนำ นกกระทามาลวนนะครับ ใส่น้ำลงไปสักเล็กน้อยนะครับ เราจะลวนแค่พอนกกระทาสุกนะครับ อ่า แล้วก็ส่วน ส่วนเครื่องในนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ในขั้นตอนนี้เลยนะครับ อ่า เราก็จะลวน ตัว นกสับให้มันกระจายตัวดีก่อนนะครับ เราจะลวก เอ้ย เราจะลวนแค่พอสุกนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ระหว่างลวนนะครับ ก็เหยาะน้ำปลาลงไปด้วย แล้วก็ใบมะกรูดครับ เพื่อให้มันดับคาวนะครับ นกกระทาหาซื้อได้จากที่ไหนนะครับ ผมก็ซื้อจากแมคโครที่เขาฟรีซไว้เป็นโซนอาหารป่านะครับ ก็จะมีเป็นถุงๆเลย ผมซื้อมาหนึ่งถุงนะครับ มันมีอยู่สี่ตัวนะครับ อันนี้ผมก็ลวนสุกดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือผัดกันได้เลย ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะครับ เราจะมาผัด เครื่องแกงนะครับ ให้มันมีความหอมก่อนนะครับ ใช้เป็นระดับไฟอ่อนนะครับ แล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆ จนเครื่องแกงเนี่ยสีสวยนะครับ หอมขึ้นมาเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะฉุนนิดนึงนะครับเพื่อนๆ อ่ะ พอพริกแกงของเราหอมแห้งสีสวยได้ได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะเอานกนะครับ เราใส่ลงไปผัดกับพริกแกงได้เลย ในส่วนของใบ มะกรูดฉีกนะครับ เราก็หยิบออกด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เป็นระดับไฟอ่อนเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ เราจะลวนแบบแห้งๆนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ลวนจน พริกแกงมันเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ เราก็จะสังเกตได้ง่ายๆเนาะ มันมีความแห้งความหอมขึ้นมานะครับ รสชาติที่เราจะปรุงเราก็ใส่น้ำปลาครับ แล้วก็น้ำตาลทรายสักเล็กน้อย สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากใส่ผงชูผงปรุงนะครับ ก็สามารถใส่ได้เลย ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับปรุงไปชิมไปเนาะเอารสชาติที่เราโอเคนะครับ ผมจะ ผัดแล้วก็ รวนอย่างนี้ไปสักพักเลยนะครับ ประมาณสิบนาทีได้นะครับ พอทุกอย่างมันเข้าที่แล้วก็ลงตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยใบมะกรูดนะครับ ก็โรยลงไปได้เลย แต่ตอนที่ผมโรยนะครับ ผม ลืมกดอัดนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูผัดเผ็ดนกกระทานะครับ วันนี้ก็ไม่ได้จัดเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันได้เป็นเมนูบ้านๆแต่แซ่บมากๆครับเพื่อนๆ เมนูเปลืองข้าวอีกหนึ่งเมนูนะครับใครที่อยากลองทำตามนะครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูได้สำหรับใครที่เคยทานแล้วนะครับ ก็แวะมาพูดคุยแวะมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ